สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ คิดแบบนวัตกร ที่นี่คือพื้นที่ที่เราจะชวนกันสำรวจวิธีคิดของคนดัง นักสร้างสรรค์ และนวัตกร เพื่อดูว่าพวกเขาใช้วิธีอะไรในการสร้างผลงานที่เปลี่ยนโลก และคุณจะสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับชีวิต และการทำงานของตัวเองได้อย่างไร วันนี้เราจะมาเจาะลึกวิธีคิดของ Elon Musk ผู้ก่อตั้งเทสลา บริษัทที่ปฏิวัติวงการรถยนต์ไฟฟ้า พลังงานสะอาด และเทคโนโลยีอวกาศ เชื่อว่าหลายคนคงเคยได้ยินชื่อเสียงของเขามาบ้างแล้ว แต่เคยสงสัยไหมคะ ว่าอะไรที่ทำให้เขาสามารถสร้างนวัตกรรมที่ล้ำสมัย และเปลี่ยนโลกได้ขนาดนี้ เราจะมาถอดรหัสวิธีคิดที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเทสลากันค่ะ แกนหลักที่เราจะใช้ในการวิเคราะห์วิธีคิดของ Elon Musk ในวันนี้คือ Innovation Mindset หรือกรอบความคิดเชิงนวัตกรรม ซึ่งประกอบไปด้วยองค์ประกอบหลายอย่าง เช่น การตั้งคำถาม การกล้าที่จะล้มเหลว การเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง และการมองปัญหาในมุมมองใหม่ๆ เราจะมาดูกันว่า Elon Musk นำองค์ประกอบเหล่านี้มาใช้ในการสร้างเทสลาอย่างไรบ้าง และเราจะสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไร เรื่องแรกที่เราจะพูดถึงคือ การที่เทสลาเข้ามา disrupt ตลาดรถยนต์เดิม ที่ถูกครอบงำโดยผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่มายาวนาน แทนที่จะสร้างรถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปภายในแบบเดิมๆ Elon Musk กลับมองเห็นโอกาสในการสร้างรถยนต์ไฟฟ้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และมีประสิทธิภาพสูงกว่า ซึ่งเป็นการตั้งคำถามกับ status quo หรือสภาพที่เป็นอยู่ และนำไปสู่การสร้างนวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่ วิธีการหรือกลยุทธ์ทางนวัตกรรมที่ Elon Musk ใช้ในกรณีนี้คือ first principle thinking หรือการคิดจากหลักการพื้นฐาน คือการย้อนกลับไปสู่พื้นฐานที่สุดของปัญหา แล้วคิดหาทางออกใหม่โดยไม่ยึดติดกับความเชื่อหรือวิธีการเดิมๆ เขาตั้งคำถามว่า อะไรคือองค์ประกอบพื้นฐานของการสร้างแบตเตอรี่ที่มีประสิทธิภาพ แทนที่จะถามว่าแบตเตอรี่ที่ดีที่สุดในตลาดตอนนี้คืออะไร ทำให้เขาสามารถคิดค้นวิธีการใหม่ๆ ในการพัฒนาแบตเตอรี่ที่มีประสิทธิภาพสูงและราคาถูกลง ตัวอย่างที่ 2 คือการที่เทสลาไม่ได้มองตัวเองเป็นแค่บริษัทผลิตรถยนต์ แต่เป็นบริษัทเทคโนโลยีที่มุ่งเน้นการพัฒนาซอฟต์แวร์ และเทคโนโลยีขับเคลื่อนอัตโนมัติ ซึ่งทำให้รถยนต์เทสลามีความสามารถที่เหนือกว่ารถยนต์ทั่วไป และสามารถอัปเดตฟีเจอร์ใหม่ๆ ผ่านซอฟต์แวร์อัปเดตได้ตลอดเวลา วิธีการหรือกลยุทธ์ทางนวัตกรรมที่ Elon Musk ใช้ในกรณีนี้คือ Systems Thinking หรือการคิดเชิงระบบ คือการมองปัญหาในภาพรวม และพิจารณาถึงความสัมพันธ์ระหว่างองค์ประกอบต่างๆ เขาไม่ได้มองแค่การผลิตรถยนต์ แต่เขามองถึงระบบนิเวศทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับรถยนต์ไฟฟ้า เช่น สถานีชาร์จ ระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติ และซอฟต์แวร์ ซึ่งทำให้เขาสามารถสร้างผลิตภัณฑ์ และบริการที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคได้อย่างครบวงจร ตัวอย่างที่ 3 คือการที่เทสลากล้าที่จะล้มเหลว และเรียนรู้จากความผิดพลาด ในช่วงแรกของการดำเนินงานเทสลาประสบปัญหามากมาย ทั้งในด้านการผลิต การเงิน และเทคโนโลยี แต่ Elon Musk ไม่เคยยอมแพ้ เขายังคงเดินหน้าพัฒนาผลิตภัณฑ์ และแก้ไขปัญหาต่างๆ จนในที่สุดเทสลาก็ประสบความสำเร็จ และกลายเป็นผู้นำในตลาดรถยนต์ไฟฟ้า วิธีการหรือกลยุทธ์ทางนวัตกรรมที่ Elon Musk ใช้ในกรณีนี้คือ Agile Development หรือการพัฒนาแบบ Agile คือการทำงานแบบ Iterative หรือทำซ้ำ โดยมีการทดลอง เรียนรู้ และปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง เขาไม่ได้รอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบก่อนที่จะเปิดตัวผลิตภัณฑ์ แต่เขาเปิดตัวผลิตภัณฑ์ในเวอร์ชันเริ่มต้น แล้วค่อยๆ พัฒนาปรับปรุงตาม feedback จากผู้ใช้งาน ซึ่งทำให้เขาเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว และปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวอย่างที่ 4 คือการที่เทสลาสร้างแบรนด์ที่แข็งแกร่ง และสร้าง community ของผู้ใช้งานที่ภักดี แทนที่จะใช้การโฆษณาแบบเดิมๆ เทสลาเน้นการสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้า และสร้างความรู้สึกของการเป็นส่วนหนึ่งของ community ที่มีเป้าหมายเดียวกัน คือการสร้างโลกที่ยั่งยืน วิธีการหรือกลยุทธ์ทางนวัตกรรมที่ Elon Musk ใช้ในกรณีนี้คือ Design Thinking หรือการคิดเชิงออกแบบ คือการทำความเข้าใจความต้องการของผู้ใช้งานอย่างลึกซึ้ง และสร้างผลิตภัณฑ์หรือบริการที่ตอบโจทย์ความต้องการนั้น เขาไม่ได้สร้างแค่รถยนต์ แต่เขาสร้างประสบการณ์ที่น่าประทับใจ และสร้างความรู้สึกของการเป็นส่วนหนึ่งของ something bigger than themselves จากเรื่องราวของเทสลาเราได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญ 3 อย่าง 1. คือกล้าที่จะตั้งคำถามกับ status quo และมองหาโอกาสในการสร้างนวัตกรรม 2. คิดจากหลักการพื้นฐาน และไม่ยึดติดกับวิธีการเดิมๆ 3. คือกล้าที่จะล้มเหลว และเรียนรู้จากความผิดพลาด ผู้ฟังสามารถนำบทเรียนเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ โดยเริ่มจากการตั้งคำถามกับสิ่งที่ทำอยู่ มองหาโอกาสในการปรับปรุงและพัฒนา และอย่ากลัวที่จะล้มเหลว เพราะความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้และการเติบโต Innovation ไม่ใช่แค่การสร้างผลิตภัณฑ์หรือบริการใหม่ๆ แต่การสร้าง value หรือคุณค่าให้กับผู้คน ดังนั้นไม่ว่าคุณจะทำอะไร ขอให้คุณมองหาวิธีการที่จะสร้าง value ที่มากขึ้น และสร้างความแตกต่าง และนี่คือคิดแบบนวัตกร รายการที่ชวนคุณถอดรหัสกลไกความคิดของคนดัง เพื่อสร้างแรงบันดาลใจและไอเดียใหม่ ให้คุณเริ่มลงมือสร้างสิ่งที่มีความหมายในชีวิต